สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับท่านเข้าสู่ RMU Channel กับผมพีรพจน์ยอดยิ่งประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ซึ่งผมจะนำเสนอข้อมูลข่าวสารรอบรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ตลอดจนข่าวอื่นๆที่น่าสนใจมายังท่านผู้ชมทุกท่าน ผ่านทางช่อง Skyline Cable ที วี จังหวัดมหาสารคามครับ เริ่มต้นข่าวแรกในวันนี้นะครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม โชว์ศักยภาพด้านวิชาการ นำเสนอแบบประเมินและเกณฑ์การประเมิน โครงการการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดมหาสารคามครับ เมื่อบ่ายวันนี้ที่ห้องประชุมคอนเวนชั่น โรงแรมวสุ อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม รองศาสตราจารย์สมชัยวงศ์เกษม อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม พร้อมด้วยทีมงานจากคณะรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์เข้านำเสนอแบบประเมินและเกณฑ์การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในที่ประชุมโครงการการเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ การประชุมในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากนายเมธีสุพรรณฝ่ายรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานในพิธีเปิดตามที่มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามได้รับความไว้วางใจในการกำกับดูแลการดำเนินงานโครงการให้เป็นไปตามแนวทางขั้นตอนและถูกต้องตามที่ระเบียบกฎหมายกำหนดเพื่อประเมินผลระดับคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เข้าร่วมโครงการ สำหรับการนำเสนอแบบประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือ ไอ ที เอ ในครั้งนี้มหาวิทยาลัยได้มุ่งประเมิน ห้า ดัชนี คือ หนึ่ง ความโปร่งใสซึ่งมีตัวบ่งชี้ใหญ่ สอง ตัว คือการดำเนินงานขององค์กรและระบบการร้องเรียนขององค์กร สอง ความพร้อมรับผิด สาม คุณธรรมการให้บริการของหน่วยงานมีตัวบ่งชี้ สอง ตัว คือการรับรู้ข้อมูลการทุจริตและประสบการณ์ตรง สี่ วัฒนธรรมในองค์กรมีตัวบ่งชี้ สอง ตัว คือวัฒนธรรมองค์กรและการต่อต้านการทุจริตขององค์กรและ ห้า คุณธรรมการทำงานในหน่วยงาน ซึ่งมีตัวบ่งชี้ สาม ตัว คือการบริหารงานบุคคล การบริหารงบประมาณ และความเป็นธรรมในการมอบหมายงานครับ ซึ่งการประเมินในครั้งนี้เพื่อการศึกษาระดับคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและนำผลการประเมินไปใช้ประโยชน์ในการกำหนดนโยบายการบริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมถึงเพื่อให้ได้ข้อเสนอแนะในการปรับปรุงพัฒนาคุณธรรมและความโปร่งใสขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครับ สำหรับแนวทางขั้นตอนการดำเนินงานโครงการทางมหาวิทยาลัยได้จัดทำเครื่องมือในการเก็บรวบรวมข้อมูลทั้งสามแบบตามข้อกำหนด ที โอ อาร์ ที่สำนักปปช.กำหนด คือแบบสำรวจความคิดเห็นของบุคลากรภายในหน่วยงานจำนวน ห้า ด้าน สี่สิบห้า ข้อ แบบสำรวจความคิดเห็นของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียจำนวน สาม ด้าน สิบเก้า ข้อ และแบบสำรวจการใช้หลักฐานเชิงประจักษ์จำนวน เจ็ด ด้าน สี่สิบสอง ข้อ ในการประเมินโครงการในครั้งนี้ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนำทีมผู้บริหารและผู้เชี่ยวชาญงานวิจัยต่างๆแต่ละด้านระดมสมองในการจัดทำโครงการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดมหาสารคามจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แห่งซึ่งภายในวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มหาวิทยาลัยจะต้องเก็บข้อมูลและส่งแผนการออกตรวจและแผนการทำงานพร้อมสรุปผลการประเมินระดับอบต.ระดับเทศบาลและวิเคราะห์ผลการประเมินโดยรวมทั้งจังหวัดมหาสารคามเพื่อรายงานให้กับปปช.ทราบในลำดับต่อไปครับ ไปต่อกันที่กศน.จังหวัดมหาสารคามนะครับ โดยท่านรองศาสตราจารย์สมชายวงศ์เกษม อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ได้ร่วมให้การต้อนรับรองศาสตราจารย์นายแพทย์กำจรตติยกวี ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมด้วยนายการุณสกุลประดิษฐ์ เลขาธิการกศน.ที่เดินทางมาตรวจเยี่ยมกศน.ทุกจังหวัดในเขตภาคอีสานครับ วันนี้เวลา สิบสองนาฬิกาที่สำนักงานกศน.จังหวัดมหาสารคามรองศาสตราจารย์สมชายวงศ์เกษม อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ร่วมต้อนรับรองศาสตราจารย์นายแพทย์กำจรตติยกวี ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ และนายการุณสกุลประดิษฐ์ เลขาธิการกศน.และคณะที่เดินทางมาตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของกศน.ทุกจังหวัดในภาคอีสาน ทั้งนี้การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดมหาสารคามทั้ง สิบสาม อำเภอ ได้จัดนิทรรศการโชว์ผลงานตามอัธยาศัยตามยุทธศาสตร์และจุดเน้นการดำเนินงานการศึกษา การดำเนินงานการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งดำเนินการภายใต้ยุทธศาสตร์ของสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงศึกษาธิการ ในการส่งเสริมให้กลุ่มเป้าหมาย ใฝ่รู้ ใฝ่เรียน และแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง ตามศักยภาพอย่างต่อเนื่องตลอดชีวิตครับ สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดมหาสารคามจึงได้จัดทำรายงานและจัดนิทรรศการพร้อมทั้งให้การต้อนรับคณะผู้มาตรวจเยี่ยมในครั้งนี้เพื่อนำเสนอผลงานเป็นที่ปรากฏต่อสาธารณชน โดยมีนายเมธีสุพรรณฝ่ายรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงศึกษาธิการจังหวัดมหาสารคามเข้าร่วมให้การต้อนรับในครั้งนี้ด้วยครับ
นะถ้าคนดีคนมีฝีมือ คิดสร้างชาติได้อนาคตชาติเราก็จะเจริญรุ่งเรืองต่อไปขอขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ไปต่อกันที่สาขาวิชานิเทศศาสตร์นะครับโดยเมื่อช่วงเช้าของวันนี้ทางสาขาวิชานิเทศศาสตร์คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามได้จัดการประชุมสัมมนาเรื่องการพัฒนาศักยภาพนักประชาสัมพันธ์ให้กับองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นเพื่อเสริมสร้างความรู้และความเข้าใจรวมถึงทัศนคติที่ดีในการบริหารงานด้านการประชาสัมพันธ์ครับ เมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ชั้น ห้า อาคาร สามสิบสี่อาจารย์วุฒิพล ฉัตรจรัสกูล คณบดีคณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม เป็นประธานกล่าวเปิดการประชุมสัมมนา การพัฒนาศักยภาพนักประชาสัมพันธ์ องค์การบริหารส่วนท้องถิ่น การประชาสัมพันธ์และนักประชาสัมพันธ์ มีบทบาทต่อการพัฒนาองค์กร และการสร้างภาพลักษณ์ขององค์การเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งผู้บริหารองค์การทั้งในภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ และเอกชนควรได้ตระหนักและส่งเสริมให้งานประชาสัมพันธ์เป็นเครื่องมือในการสื่อสารเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจและสานสัมพันธ์ที่ดีต่อกันระหว่างองค์การกับประชาชน นักประชาสัมพันธ์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจึงเป็นตำแหน่งที่ถูกกำหนดไว้ในการบริหารงานปกครองส่วนท้องถิ่นโดยมีการกำหนดคุณลักษณะให้เป็นผู้มีความรู้ความเข้าใจในด้านการรวบรวมข้อมูลสำรวจข้อคิดเห็นท่าทีความรู้สึกของประชาชนและสื่อมวลชนต่างๆที่แสดงออกต่อองค์กร สาขาวิชานิเทศศาสตร์คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามได้เล็งเห็นว่าการพัฒนาความรู้ทัศนคติและทักษะของนักประชาสัมพันธ์จะส่งผลต่อประสิทธิผลและประสิทธิภาพในการบริหารภาพลักษณ์ขององค์การการประชุมสัมมนาในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อการสร้างความรู้ความเข้าใจและทัศนคติที่ดีต่อการบริหารจัดการงานด้านประชาสัมพันธ์ให้กับนักประชาสัมพันธ์องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นในจังหวัดมหาสารคามพร้อมทั้งหาแนวทางในการพัฒนาศักยภาพนักประชาสัมพันธ์ขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่นจังหวัดมหาสารคามเชิงประสิทธิผลและประสิทธิภาพ การประชุมสัมมนาดำเนินการหนึ่งวันจัดให้มีการบรรยายความรู้ในภาคเช้าและระดมความคิดเห็นเพื่อหาแนวทางในการพัฒนาศักยภาพของนักประชาสัมพันธ์องค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นในภาคบ่ายซึ่งมีผู้เข้าร่วมสัมมนาได้แก่ผู้บริหารและนักประชาสัมพันธ์ขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่นจังหวัดมหาสารคามรวม สามสิบ คนพร้อมทั้งมีนักศึกษาในสาขาวิชานิเทศศาสตร์เข้าร่วมสังเกตการการอบรมในครั้งนี้จำนวน สิบ คนครับ เรียน
เพิ่มต่ออย่างเงี้ยค่ะ
เขาเรียนมาสี่ห้าปีอีเด
อันนี้ก็คืออันนี้ถ้าเกิดมองในมุมของนักนักประชาสัมพันธ์นะคะเพราะเพราะฉะนั้นเราเนี่ยจะขอรบกวน
เราเรียนแค่นี้พอแล้ว สื่อสารนี่ของแท้ คุยกับใครเขาเป็นคนนั้น เขาบูมมาเขาบูมมา
เขียน สิ่งที่ต้องการพัฒนา
นึกออกไหม คนที่จะกู้ชีพเขาคุยกันได้เขาเป็นคนแบบไหนครับ
ในด้านของทัศนคติ เกี่ยวกับงานประ
ทิ้งท้ายข่าวในวันนี้นะครับไปติดตามในเรื่องของการแพทย์ฉุกเฉินกันบ้างครับโดยโรงพยาบาลมหาสารคามนะครับได้จัดการประชุมเชิงปฏิบัติการการพัฒนาทักษะการช่วยเหลือผู้ป่วยณจุดเกิดเหตุเครือข่ายอำเภอเมืองมหาสารคามประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีบุคลากรจากหน่วยกู้ชีพในเขตพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับเข้าร่วมถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ คนครับ ที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนายแพทย์สุนทรยนตระกูลผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาสารคามเป็นประธานในการเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาทักษะการช่วยเหลือผู้ป่วยณจุดเกิดเหตุเครือข่ายอำเภอเมืองมหาสารคามประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หรือเรียกสั้นๆว่าการแข่งขัน อี เอ็ม เอส Rally ครับ เพื่อเป็นกระบวนการสำคัญในการช่วยเหลือผู้ป่วยทั้งจากการบาดเจ็บจากอุบัติเหตุและเจ็บป่วยฉุกเฉินต่างๆการเข้าถึงผู้ป่วยอย่างรวดเร็วเป็นสิ่งสำคัญซึ่งบุคลากรด้านการแพทย์ฉุกเฉินที่เข้าถึงผู้ป่วยอย่างรวดเร็วคือผู้ปฏิบัติการฉุกเฉินเบื้องต้นในพื้นที่ได้แก่หน่วยกู้ชีพตำบลหน่วยกู้ชีพของมูลนิธิกู้ภัยและหน่วยกู้ชีพของภาคเอกชนครับ ซึ่งบุคลากรดังกล่าวจำเป็นจะต้องได้รับการพัฒนาฟื้นฟูทักษะอย่างต่อเนื่องดังนั้นจึงได้จัดโครงการนี้ขึ้นเพื่อเป็นการพัฒนาฟื้นฟูทักษะของเครือข่ายผู้ปฏิบัติงานในระบบบริการการแพทย์ฉุกเฉินเขตอำเภอเมืองมหาสารคามให้เป็นไปตามมาตรฐานสร้างความมั่นใจและความพึงพอใจในการรับบริการของประชาชน ภายในงานมีกิจกรรมประกอบด้วยการแข่งขันทักษะการช่วยเหลือผู้ป่วยณจุดเกิดเหตุประเภทชุดปฏิบัติการฉุกเฉินเบื้องต้นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากตัวแทนอบต.ทั้ง เก้า แห่งในเขตอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามการอบรมทักษะการดูแลผู้ป่วยฉุกเฉินกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์การช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉินเป็นต้นครับ
ปกติครับ
ชีพจรครับ
ชีพจรปกติครับผู้ป่วยเวียนหัวครับ
เหงื่อออกตัวเย็นไหมครับ
อ้วกครับเป็นผู้ป่วยอ้วนนะครับ
อ้วกครับผม
ครับ
อ้วกครับ
ทำอะไรครับ
อ้วกเลยครับ
ให้ให้ถุงครับผู้ป่วยไม่ไม่ไม่เหงื่อออกตัวเย็นใช่ไหมครับ
ครับไม่เหงื่อ
มีน้ำแข็งด้วย
ใช่ค่ะขออนุญาตนะคะ
แต่งานขั้นแรก ซีนเซฟอยู่ครับ
ขออนุญาตเขาเห็น
ครับ ออกมา ต่างๆยังไม่มาถึงนะครับลองย้ายคนไข้หรือยัง
ลองขยับดูคนไข้ขยับขา
ซอยจูซอยจูซอยจู
แซ่ อันนี้ที่สองสู้
การครับว่า คนหนึ่งเป็นลมหน้ามืด ตัวดี อาเจียน อาเจียนครับตอนนี้ผู้ป่วย
ช่วงนี้มาติดตามข่าวประชาสัมพันธ์ที่น่าสนใจนะครับโดยข่าวแรกในวันนี้ก็สืบเนื่องจากที่ทางโรงพยาบาลมหาสารคามครับได้มาร่วมโครงการพัฒนาทักษะการช่วยเหลือผู้ป่วยณจุดเกิดเหตุเครือข่ายอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามประจำปีการประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ โดยในการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ กิจกรรมมีการแข่งขันการปฏิบัติการพัฒนาการช่วยเหลือผู้ป่วยณจุดเกิดเหตุ ซึ่งก็มีผู้ที่เข้าร่วมนะครับถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ คนนะครับ โดยทีมกู้ภัยศรีโสพลนะครับ หรือพระเจ้าศรีโสพลของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามของเรา ก็ได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับ โดยการแข่งขันนั้นก็เริ่มก็จัดกันที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามของเรานี่เองโดยได้คะแนนรวมในการแข่ง อี เอ็ม เอส Rally สองพันสิบห้า นะครับ ไปทั้งสิ้น หกร้อยห้าสิบเก้า คะแนนครับ ในส่วนของทีมที่ได้ลำดับที่สองครับ ก็คือทีมกู้ชีพนครินทร์หนึ่ง จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ได้คะแนน หกร้อยสี่สิบสอง คะแนนครับ และทีมที่สามนะครับ ก็ได้แก่ทีมกู้ชีพท่าสองคอน อำเภอเมืองมหาสารคาม ได้ทั้งหมดคะแนนได้ได้คะแนนนะครับ ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด คะแนนนั่นเอง ในส่วนของทีมกู้ชีพกู้ภัยพระเจ้าศรีโสพลของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะครับ ก็ชนะเลิศในอันดับที่หนึ่ง ก็จะได้เป็นตัวแทนของอำเภอเมืองมหาสารคาม ในการแข่งขันปฏิบัติการการพัฒนาทักษะการช่วยเหลือผู้ป่วยณจุดเกิดเหตุในระดับจังหวัดในลำดับต่อไปนะครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทีมกู้ภัยศรีโสพลของพวกเราชาวเขียวแดงด้วยนะครับ เอาละครับมาต่อกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์ครับฝากมาจากกองบริหารงานบุคคลครับโดยสำนักงานอธิการบดีครับได้รับแจ้งจากที่ประชุมคณะกรรมการสรรหาและคัดเลือกคนดีศรีมหาสารคาม หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีของส่วนราชการสังกัดมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามซึ่งก็จะให้มีการพิจารณาสรรหาและคัดเลือกผู้ที่จะเข้ารับการยกย่องเชิดชูและประกาศเกียรติคุณให้เป็นคนดีศรีมหาสารคามประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งก็ถือเป็นปีครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีเมืองมหาสารคามด้วยนะครับซึ่งการสรรหานั้นก็จะต้องมีการคัดเลือกนะครับจากทั้งสิ้นนะครับ สิบห้า สาขาด้วยกันเพื่อเข้ารับพิจารณาการคัดเลือกเป็นตัวแทนของสำนักงานอธิการบดีเพื่อที่จะเสนอต่อมหาวิทยาลัยตามแบบเสนอผลงานเพื่อเข้ารับการคัดเลือกและก็ประกาศการสรรหาและคัดเลือกคนดีศรีมหาสารคามในลำดับต่อไปนะครับซึ่งผลการคัดเลือกก็จะถูกส่งไปยังกองบริหารงานบุคคลนะครับภายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งถ้าเกิดว่าท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะเสนอรายชื่อของผู้ที่น่าจะได้เป็นนะครับมีความเหมาะสมที่จะได้เป็นคนดีศรีมหาสารคามประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็สามารถที่จะไปติดต่อได้ที่ฝ่ายบริหารงานบุคคลหรือกบคของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามครับ ยังมีข่าวฝากประชาสัมพันธ์ครับมาจากมูลนิธิหน่วยแพทย์และทันตแพทย์เคลื่อนที่นะครับก็เป็นข่าวดีสำหรับผู้ที่ ต้องการที่จะทำเรื่องราวเกี่ยวกับฟันของท่านนะครับในเรื่องของทันตกรรมซึ่งในครั้งนี้ครับมูลนิธิหน่วยแพทย์และทันตแพทย์เคลื่อนที่ได้จัดบริการการแพทย์และทันตกรรมเคลื่อนที่ครั้งที่ สี่สิบสาม ขึ้นซึ่งก็จะมาจัดที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามของเราเนี่ยนะฮะซึ่งในการให้บริการครั้งนี้นะครับก็มีวัตถุประสงค์ในการที่จะช่วยเหลือผู้ป่วยที่ยากไร้แล้วก็ด้อยโอกาสในการรับการรักษาสุขภาพทางช่องปากนะครับซึ่งก็จะไปหลายๆที่เลยครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ธุรกันดารหรือชนบทนะครับในขณะนี้ก็จะมามีการติดตั้งหน่วยแพทย์เคลื่อนที่นะครับที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาก็ขอฝากประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดมหาสารคามที่มีปัญหาด้านช่องปากนะครับแล้วก็สามารถที่จะมารับการตรวจได้โดยการรักษาทางทันตกรรมนั้นนะครับก็จะมีการตรวจพื้นฐานครับไม่ว่าจะเป็นการตรวจสุขภาพช่องปากและฟันมีการแนะนำและก็สอนวิธีการดูแลช่องปากนะครับการสอนแปรงฟันที่ถูกวิธีการขัดฟันนะครับรวมไปถึงมีการให้บริการในการขูดหินปูนในเด็กและผู้ใหญ่รวมไปถึงการถอนและก็การอุดฟันด้วยและก็ที่สำคัญนะครับมีในส่วนของการใส่ใส่ฟันเทียมแบบถอดได้นะครับซึ่งเป็นอะคริลิกทั้งปากและบางส่วนซึ่งในส่วนนี้นะครับก็จะมีทั้งแพทย์แล้วก็ทันตแพทย์เภสัชกรพยาบาลผู้ช่วยพยาบาลรวมไปถึงบุคลากรทางด้านการแพทย์และก็อาสาสมัครนะครับเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับมาให้บริการด้านทันตกรรมกับพี่น้องประชาชนรวมทั้งสิ้นกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ คนนะครับซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้นะครับก็จะมีในส่วนของ งานคัดกรองพิมพ์แบบฟันนะครับก็จะจัดกิจกรรมในวันเสาร์ที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และในส่วนของวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั้นก็จะมีการบันทึกการสบฟันนะครับวัดความสูงใบหน้าด้วยวิธีการกัดขี้ผึ้งนะครับและก็มีการเทียบสีฟันด้วยในส่วนของฟันปลอมฟันเทียมนะครับและในวันเสาร์ที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็จะเป็นการลองใส่ฟันและก็วันที่วันเสาร์ที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็จะเป็นการใส่ฟันเทียมนั่นเองนะครับซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้นะครับนอกเหนือจากมีการให้บริการทางด้านทันตกรรมแล้วในวันเสาร์ที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับก็ยังมีการรักษาทางการแพทย์อายุรกรรมทั่วไปนะครับรวมไปถึงโรคผิวหนังโรคหูคอจมูกโรคตาและโรคทางเด็กด้วยนะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์กันไปตั้งแต่ช่วงเดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนสิงหาคมกันเลยทีเดียวนะครับท่านใดที่มีความสนใจอยากจะมาใช้บริการกับหน่วยแพทย์และทันตกรรมเคลื่อนที่ในครั้งนี้ก็สามารถที่จะมาได้ตามวันเวลาที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เอาละฮะยังมีข่าวฝากประชาสัมพันธ์มาจากคณะครุศาสตร์ครับเป็นข่าวที่น่ายินดีทีเดียวนะครับโดยตามที่ศูนย์ดัชนีการอ้างวารสารอ้างอิงวารสารไทยนะครับหรือศูนย์ ที ซี ไอ ได้มีการสนับสนุนนะครับจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยหรือสกวครับ ได้ทำการประเมินคุณภาพวารสารวิชาการที่อยู่ในฐานข้อมูล ที ซี ไอ ซึ่งผลการประเมินคุณภาพของวารสารครุศาสตร์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามครับก็ได้รับการประเมินให้อยู่ในวารสารกลุ่มที่หนึ่งและจะถูกพิจารณาคัดเลือกเข้าสู่ฐานข้อมูลอาเซียน Citation Index หรือ เอ อี ขออภัยครับ เอ ซี ไอ ต่อไปก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับแล้วก็ขอแสดงความชื่นชมไปยังทีมงานที่ได้ผลิตวารสารคุณภาพของคณะครุศาสตร์ในครั้งนี้ด้วยนะครับ ไปที่หลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิตกันบ้างนะครับในสาขาวิชาการจัดการภาครัฐและเอกชนครับโดยทางหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิตก็จะมีการได้รับการประสานงานนะครับจากหน่วยงานศาลตุลาการศาลยุติธรรมในเขตพื้นที่จังหวัดมหาสารคามจังหวัดกาฬสินธุ์รวมไปถึงจังหวัดร้อยเอ็ดให้ดำเนินการจัดโครงการฝึกอบรมซึ่งเป็นครั้งที่สามแล้วนะครับในครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งที่สามประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งหลักสูตรในการเรียนนะครับก็จะเป็นขออภัยครับหลักสูตรในการจัดอบรมในครั้งนี้ก็จะเป็นหลักสูตรการเขียนหนังสือติดต่อราชการที่ถูกต้องและงานระเบียบ และระเบียบงานสารบัญในระบบราชการเพื่อเพิ่มศักยภาพข้าราชการฝ่ายตุลาการและศาลยุติธรรมพนักงานราชการลูกจ้างรวมไปถึง ลูกจ้างหน่วยงานศาลนะครับให้สามารถปฏิบัติงานหนังสือต่อราชการนะครับและงานสารบัญให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้นะครับก็จะมีการเปิดงานนะครับที่ห้องวินยูคุวานันท์ชั้น ห้า อาคารเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษาในเวลา เก้านาฬิกาครับของวันเสาร์ที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ท่านใดที่สนใจเกี่ยวกับระเบียนระเบียบสารบัญนะครับรวมไปถึงหนังสือราชการด้านการติดต่อทางด้านของศาลและก็ตุลาการก็สามารถที่จะเข้าร่วมการอบรมในครั้งนี้ได้นะครับโดยสามารถที่จะติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สาขาวิชาการจัดการภาครัฐและเอกชนหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิตมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามครับเราไปต่อกันที่ข่าวฝากประชาสัมพันธ์จากสภาพัฒนาการเมืองนะครับโดยคณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลซึ่งได้มีกำหนดให้มีการจัดงานสัมมนาเชิงปฏิบัติการในโครงการส่งเสริมธรรมาภิบาลเพื่อการขจัดการทุจริตซึ่งครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ห้าแล้วนะครับโดยมีกำหนดในการจัดงานขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ห้องประชุมสันตรัตน์โรงแรมตักกศิลาจังหวัดมหาสารคามครับซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้นะครับก็จะมีผู้เข้าร่วมสัมมนาประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ คนนะครับซึ่งในครั้งนี้ครับทางสำนักงานสภาพัฒนาการเมืองได้เรียนเชิญท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามท่านรองศาสตราจารย์สมชายวงศ์เกษมนะครับให้ไปเป็นวิทยากรในการบรรยายในครั้งนี้ด้วยนะครับซึ่งท่านเองก็ยินดีนะครับที่จะเข้าไปร่วมสำหรับท่านใดนะครับที่มีความสนใจอยากจะเข้าร่วมฟังการบรรยายแล้วก็เข้าร่วมสัมมนาเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้ก็สามารถที่จะไปได้ที่ห้องสันตรัตน์โรงแรมตักกศิลาจังหวัดมหาสารคามในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สอง พันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาไปจนถึงเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเลยทีเดียวนะครับก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งสำหรับข่าวประชาสัมพันธ์ในวันนี้ครับ ทิ้งท้ายข่าวประชาสัมพันธ์ในวันนี้ครับเป็นเรื่องของการสอบนักศึกษาซึ่งน่าจะเป็นรอบสุดท้ายนะครับเป็นรอบเพิ่มเติมด้วยทางมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามครับจะทำการคัดเลือกนักศึกษาภาคปกติประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รอบเพิ่มเติมในวันพรุ่งนี้นั่นก็คือวันศุกร์ที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการสอบคัดเลือกนักศึกษานะครับให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดังนั้นนักศึกษาท่านใดนะครับ ที่ได้มีการลงทะเบียนไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมีชื่อในการเข้าสอบในครั้งนี้ก็ขอให้มาสอบตามวันและเวลานะครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้วันศุกร์ที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือข่าวประชาสัมพันธ์และสิ่งที่น่าสนใจที่พวกเราชาว RMU CHANNEL ได้นำมาฝากท่านผู้ชมเหมือนเช่นทุกวันวันนี้ผมพีรพจน์ ยอดยิ่งพร้อมทีมงานกลุ่มงานประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เขียวแดงเด่นงามเป็นศักดิ์ศรี รวมความรักสามัคคีสิ่งที่เราชูเชิด
สร้างสรรค์วิชาการเป็นเลิศประเสริฐคุณธรรมนำชุมชนพัฒนาทั่วกัน
ทูลเทิดชาติศาสนาองค์มหาราชัน ราชภัฏนั้นคือมิ่งขวัญนามมหาสารคาม
ทางเราจะลำเลียงผู้ป่วยทางอากาศนะครับออกไปจากเพชรบูรณ์ไปที่
สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือพันธสัญญาที่สพช.หรือสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ ตั้งใจที่จะให้บริการช่วยเหลือชีวิตผู้คน ทันทีที่เกิดเหตุร้ายแรงฉุกเฉิน โทรแจ้งสายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ ลมชัก ตกต้นไม้ ถูกงูกัด อุบัติเหตุ โรคประจำตัว ช็อกกระทันหัน แน่นหน้าอก หายใจไม่ออก ไม่ว่าจะเป็นญาติหรือผู้พบเห็น สามารถโทร หนึ่งหกหกเก้า ทีมแพทย์และเจ้าหน้าที่ที่ชำนาญงานด้านช่วยชีวิต รวมถึงอุปกรณ์ และเครื่องมือทางการแพทย์ จะเข้าไปช่วยเหลือชีวิตได้อย่างทันท่วงที ทุกที่ทุกเวลา
สวัสดีค่ะ ปปง ยึดทรัพย์ ยาเสพติด
อย่าตกใจหลงเชื่อเป็นอันขาดถ้ามีผู้แอบอ้างสำนักงานปปง อย่าไว้ใจเพื่อนในโลกออนไลน์ที่จะหลอกให้โอนเงินเป็นอันขาดด้วยความห่วงใยจากสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน